สิ่งที่ต้องระวังแล้วก็ความโชคดีของชาวราศีมิถุนนะคะ มิถุนคือผู้ที่เกิดอยู่ในช่วงเวลา ยี่สิบสอง พฤษภาถึง ยี่สิบเอ็ด มิถุนา ชาวราศีมิถุนเนี่ยยังมีดาวพฤหัสอยู่ที่ตัวเอง เพราะฉะนั้นเนี่ยตัวคุณยังมีความโชคดีอะไรบางอย่างเกิดขึ้น บุญกุศลบุญเก่าหนุนนำ แนวทางการขยับขยายของอาชีพการงานยังดีอยู่ แต่เนื่องจากเนื่องจากนะ ยูเรนัสเนี่ยอยู่ในเรือนที่ สิบสอง เพราะฉะนั้นเนี่ยมันยังมีความพลิกผันอะไรเกิดขึ้นบางอย่าง แล้วก็ยังต้องระมัดระวังเกี่ยวกับพวกโรคภัยไข้เจ็บ โรคที่มัน หายากอะโรคที่แบบหาอาจจะหาสาเหตุไม่ค่อยเจออะไรอย่างเงี้ยนะคะ อยู่ๆก็เปลี่ยน อยู่ๆก็ไม่สบาย อยู่ๆก็ไปติดเชื้ออะไรมาแบบปุบปับฉับพลัน ยังต้องระมัดระวังอยู่นะคะ แต่ว่าข่าวดีก็คือจะมี solar eclipse ในเรือนการงาน เพราะฉะนั้นเนี่ย มันจะมีการเปลี่ยนแปลงอะไรเกี่ยวกับการงาน และจะส่งผลให้คุณยาวนาน อาจจะมีโชคลาภด้านการงาน มีการเปลี่ยนแปลงด้านการทำงาน และทำให้คุณน่ะ happy ในการทำงานมากขึ้นนะคะ คราวนี้มีดาวอังคารนะ เริ่มเข้าไปอยู่ในเรือนการเงินละ เพราะฉะนั้น คือตัวคุณน่ะมีโอกาสได้เงินจากการทำงาน แต่ก็ต้องมีเหตุเสียเงินด้วยเช่นกันนะคะ เพราะดาวอังคารมันทำมุมไม่ดีนะ ทำมุมไม่ดีแล้วส่งผล ระวังเสียเงินอะไรกับการทำงานแบบปุบปับ หรือ มีค่าใช้จ่ายอะไรที่เข้ามาแบบปุบปับให้ระมัดระวังนะคะ คราวนี้มีมันจะมี solar eclipse ใน เรือน การเดินทางหรือคู่รักกิจกรรมนอกบ้าน เพราะฉะนั้นเนี่ยมีโอกาสที่หลังจากประมาณสักกลางกลางเดือนเข้าต้นเดือนหน้า คุณอาจจะได้ไปเที่ยวนะ เออ ไปงานปาร์ตี้งานสังสรรค์มีกิจกรรมอะไรที่มันดูแบบทำให้ตัวเองดูผ่อนคลายได้ แต่ก็ยังต้องระมัดระวังเรื่องการเดินทางนะคะ เพราะอังคารมันทำมุมไม่ดี เข้าไปอยู่ในเรือนเรือนการขับรถลาอะไรเงี้ย เออ ระมัดระวังแล้วกัน ระวังเรื่องการตัดสินใจอะไรที่แบบเหมือนเรามองแล้วมองไม่ค่อยชัดเส้นทางอะไรอย่างเงี้ย ระวังละกันนะ แต่ก็มีโอกาสที่ได้ไปเที่ยว ไปเที่ยวกับคนรักคู่รัก ไปเปิดหูเปิดตาไปออกงานเลี้ยงนะคะ